รถยนต์แตกต่างจากมนุษย์ตรงไหน เราคิด รถยนต์คิด เราหิว รถยนต์หิว เราใช้พลังงาน รถยนต์ใช้พลังงาน เราขับเคลื่อน รถยนต์ขับเคลื่อน เราต้องการความรัก รถยนต์ต้องการความรัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy วาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัย รายการที่รถกับคนจะรวมเป็นหนึ่ง ทุกวันพุธ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel กับเราสองคนเติ้ลตักครับ
เริ่มกันที่ช่วง Preview กันก่อนนะคะกับช่วงจับชีพจรค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณเติ้ลนะคะไปรู้จักกับเทคโนโลยีล้ำสมัยค่ะ ที่มีแนวคิดที่น่าสนใจนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ที่เกิดขึ้นในโรมาเนียค่ะ
พูดถึงโรมาเนียแล้วนะครับ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงรถสักเท่าไหร่นะครับ อย่างผมก็นึกไม่ถึงรถนะ ผมจะไปนึกถึงพวกแบบแดร็กคูล่าอะไรเงี้ยนะครับไปโรมาเนียแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเป็นธีมจำของเขาว่าต้องไปเที่ยวชมปราสาทอะไรเงี้ยเป็น
ใช่ ถูกต้อง
unseen
Unseen ประเทศโรมาเนีย
ใช่
ก็จริงๆแหละไม่มีใครเขามานั่งคิดกันหรอกว่าแบบส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องแดคูล่าอะไรมากกว่านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่โรมาเนียเนี่ยมีรถยนต์แล้วก็มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจอย่างอื่นมาฝากด้วยเช่นกันก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ช่วงเปิดอกวันนี้นะครับ เราจะมาเกาะกระแสอีโคคาร์กันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณตั๊กเนี่ยไปเกาะเขามา2วันใช่ไหมครับ
ถูกต้องไปเกาะเขากินนะแล้วก็อาศัยรถเขานั่งมา2วันเต็มๆเลยค่ะสบายสบายไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าไม่ต้องเสียเงินเลยนะไปอยู่เขา2วัน
เอาเหรอ ชอบไงชอบงานก็ไม่ต้องทำไปนั่ง
ไป ทำงานค่ะนำมาฝากในช่วงเปิดอกเพราะว่าไปกับซูซูกินะคะ
ทำงาน โอเค ครับ
ไปทดสอบนี่เลย All New Swift ค่ะในรุ่นเกียร์ธรรมดาไปดูกันซิว่ามันจะมีความน่าสนใจยังไงนะคะในช่วงเปิดอกค่ะ
และสำหรับรหัสลับ DNA วันนี้นะครับโอ้โหกว่าจะได้รถคันนี้มานี่แสนจะลำบากนะครับเพราะว่าคือทีมงานของเจ้ารถคันนี้เนี่ยเขาปิดบังอำพรางตัวเจ้ารถคันนี้อย่างดีจนแบบผมกับตากล้องนี่ต้องใช้ความพยายามมากแล้วก็กว่าจะได้มาแบบสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยงงกันไปพักใหญ่เลยคุณตั๊ก
ค่ะ ทำไมอ่ะ อ๋อ แล้วได้มาเป็นรถอะไรคุณเติ้ล
ไม่บอกไง
<laughs> อ๋อเราจะแอบเหมือนกันนะ
เกริ่นไว้เราแอบเหมือนกัน
เราจะแอบไว้ก่อนติดตามได้ในช่วงรหัสลับ DNA ค่ะว่ายี่ห้ออะไรนะทำไมถึงจะต้องปิดบังอำพรางตัวเองสักขนาดนั้นด้วยค่ะแล้วช่วงเอ็กซเรย์วันนี้เป็นเรื่องอะไรคะคุณเติ้ล
ครับผม ช่วง X-ray วันนี้จะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับในเรื่องของน้ำมันเครื่องซึ่งสัปดาห์นี้เราจะนำเสนอให้เป็นตอนจบแล้วครับ
ค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะและสำหรับช่วงกายวิภาคนะวันนี้คุณขวัญชัยจะพาเราไปทดสอบมินิคูเปอร์ในรุ่นคูเป้ค่ะ
และปิดท้ายกันเหมือนเดิมนะครับกับช่วงคอหอยลูกกระเดือกที่วันนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็เตรียมข่าวๆในแวดวงยานยนต์มาอัปเดตให้เราทราบกันมากมายเช่นเคยครับ
ค่ะ